ข้างนี้อยู่ข้างนี้อยู่ข้างนี้
อ๋อโอเคฝากเก็บได้ปะ
ครับผมมีมีอะไรฝากอีกไหมครับผม
มีหัวใจพี่อ่ะ ทำหน้าคลุมเครือ ดูดิ
ไม่รู้ว่ามันมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันอึ้งจนพูดไม่ถูกครับพี่
อ่ะ <laughs> เอางี้ดีกว่าถามหนุ่มๆดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเตรียมเพลงมาคนละกี่เพลง
จริงเตรียมมาเยอะมากเลยฮะ
ครับ
จริงๆเตรียมมาเยอะมาก
ใช่
แต่เวลาเราไม่พอใช่ปะ
ใช่ครับ
อืม
เราก็เลยต้องแบบร้องแบบจำกัดเนาะ
ทุกอาทิตย์ก็พูดอย่างนี้เลยครับ
<laughs>
ทุกอาทิตย์พูดอย่างนี้
ใครพร้อมก่อนเอางี้ดีกว่าเราให้แบบว่าคนสูงอายุเขาร้องก่อนดีไหม
คนแก่เหรอ
เออดีไหม
อืมครับอ่างั้นฟุกเลยเลยครับ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆร้องก่อน
ผม
โอเคเดี๋ยวให้คนแก่ร้องก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
เออ
ร้องไม่ได้นะ
ได้ได้ผมเชื่อว่าพี่แขกร้องได้สักเพลงแน่นอน
คือ คือแบบถ้าร้องเนี่ยร้องไห้ได้อย่างเดียวเลยร้องเพลงนี้ไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวเรายกเวทีอย่างนี้ให้กับน้องดิวก่อนคนแรกเลยค่ะ